แจกความน่ารักแบบไม่มีพักทำเอาแฟนๆ ที่เชียร์คู่นี้ยิ้มตามไม่หยุดค่ะสำหรับโมเมนต์ของคู่จิ้นเพื่อนซี้น้องเบสและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
คลิปนี้มาเก็บตกความฟินกันต่อกับโมเมนต์ใบหยกหวานหนักมาก ที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเขาก็ไปดินเนอร์ด้วยกันค่ะ ใครไหวไปก่อนทางนี้เขินไม่ไหวจริงๆค่ะ
ฮะทำไมมาเรื่องนี้อ่ะ
ไม่ ไม่หมายความว่า ไม่ตอนแรกๆอะตอนแรกอะที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า เอออยู่อยู่ดีทำไมไม่เป็นพรีเซนเตอร์วะ
ก็เธอทักฉันมาฉันเป็น
เริ่มจาก อืม
ฉันก็บอกว่าเอาดิได้หมด ไม่คิดค่าตัวไง
<laughs>
ฟรีก็ไม่คิดค่ะทำให้ฟรีหมดเลยเนี่ย
อะไรวะเมื่อกี้แบบแบบ
เนี่ยให้มองแล้วแล้วก็ถามแล้วก็พูด
อ๋อ สวัสดีครับไลน์อันนี้ไอ พูดอะไรวะไม่ได้
ก็ข้ามคำ
อันนี้ แชทของเพื่อนเฟียนนะครับแค่นั้นแหละ จริงๆอีหลีพี่น้อง
No comment
โอ้
ไปเที่ยวอะไรวะ มีแต่ ให้อ่านว่าอะไรอ่ะ
โอ
คุณบูนะค้ะ
พี่มิ้น พี่มิ้นคอราลิส
นะ
พี่มิ้นคอราลิส พี่มิ้น อย่างมูบมวนอย่างมูบเอนจอยกันนั่งเบิงเหลียวเบิง นี่มึงสังเกตข้อที่หนึ่งในโลกนี้
เขาเรียกว่าใส่ใจค่ะ ใส่ใจนี่คือนี่ขนาดแบบเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนเป็นพี่ๆถ้าเป็นแฟนเนี่ยนั่งจ้องทั้งวันน่ะใส่ใจไงใส่ใจ อยากรู้ว่าเขาโอเคไหมเขาเป็นยังไง
สวัสดีนะครับพี่น้องเจะในกับฝากไอเด้อ สิอันละครเรื่องไม่ยังก่อน สองหมื่นคนเดี๋ยวเราให้ไปกดดูไลน์ทีวีเนี่ยวันที่
ตามหารักที่เธอลืมนะคะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะอย่าลืมดูเบสกับพี่แจมด้วย
อืม
แต่ตอนนี้บิ๊กเมาแล้วนะ
วินละวินละวินจริงๆอันนี้อันนี้คือวิน อัน
นั่งดมยาดมแล้วนะตอนนี้
อันนี้วินจริง ฝากฟินแฮงแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดสั่งซื้อฟินแฮงแล้วนะครับ
เริ่มแล้ว
กดไปเลยไปหาค้นหาเอาเลยในตอตอ
ไปไหมล่ะ
ไปไหนปะ
เออเขาสั่งเพิ่มว่ะ
เออสั่ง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 เลยมันเหลืออีกไง แต่ฉันไม่ไปแล้วนะ ถ้ากินแก้วหนึ่งคือถ้ากินหนึ่งคือสวดมนต์
ก็ไม่ต้องกินแล้ว กินน้ำเปล่าปะล่ะ
ถ้ากินคนแก้วหนึ่งก็คือพูดไปทั่วแล้ว
เอาน้ำเปล่าปะล่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมมันต้องคีปค่ะ
มองทำไม
มันคีปไม่ทันแล้วไม่ใช่อะไร <laughs> ก็ ก็แสดงออกมาเลย
ไม่ปกติเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เบียร์ขาวมากเขาบอก ปวดหลัง
ดูแลตัวเองค่ะทุกคน
เด็กกระโดดว่าไร
นอนได้
เฮี้ยนก็บอกให้เทีย
แต่ไม่ออกจากบ้านจริงไม่ชอบ ชอบอยู่บ้านไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะฉันเกลียดความวุ่นวายมากฉันเกลียดคนเยอะๆมากเลยนะเธอรู้ปะ แบบ อึดอัดอะเวลาคนเยอะ
การเจ้าของเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นอีกผู้มันก็ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเพราะว่าตัวเองเป็นดาราเป็นอินฟลูคือไม่ชอบใช่ปะตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ไม่ชอบคนเยอะ ดูเป็นคนแบบอัธยาศัยดีไหมแต่ว่าไม่ชอบคนเยอะ ไม่ introvert หรอก
ถ้าเป็นโลกส่วนตัวสูงพี่น้อง
introvert คืออะไร ร้องข้ามกำแพงไงพี่แจมอ่ะ เธอเคยเจอค่ะเธอเมาค่ะตอนเนี้ย
นั่งข้าง
ใช่ก็ไปออกเทปเดียวกันไงหรอ
เอ้าเหรอ เออว่ะ ใส่ชุดยีนป้ามา
เธอเคยเจอแล้วอันนี้เธอเมาค่ะ
อ๋อนั่ง
ก็เธอก็พูดอยู่ว่าเออใช่รู้จักเคยเจอ
จะอ๋อจะอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งขวาเป็นเธอ จำได้แล้วเคยเจอเธอหนึ่งอีหลีเคยเจอครั้งหนึ่ง
ตกใจดีดี
อะไร
ไอ้ด้อมบีบีอ่ะฉันเคยบอกเธอแล้วว่าเขามีด้อมกันนะ แต่พอแฟนคลับให้เธอถ่ายคลิปเธอบอกอ้าวมีด้อมกันแล้วเหรอ ฉันก็เลยงงว่า
ใช่ไม่ใช่ใช่เห็นในโทรศัพท์เขาเปิดให้ดูในนั้น
ฉันก็เคยเปิดให้เธอดูแล้ว วันที่อยู่คลินิกอ่ะ
อ๋อเดียวกันเหรอ
เออฉันบอกว่ามันจะเป็นแบบในในกลุ่มแบบนั้นอยู่ในกลุ่มแบบนั้น
ไม่แต่ฉันไม่เคยมีอย่างนี้ครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ามีคนคนในกลุ่มเป็นพันมานั้นอ่ะ
อ๋อเหรอที่มีคนสร้างกลุ่มอย่างนั้นเหรอ
เออปกติ ไอ้ปกติไม่เคยปกติไม่เคยไปยุ่งอะไรกับกลุ่มนั้นไง
แล้วฉันก็งงมากว่าเธอบอกว่า อ้าวมีด้วยเหรอแต่ฉันเคยบอกเธอแล้วว่ามันคืออะไร
แล้ววันนั้นอ่ะฉันไลฟ์สดอยู่แล้ว เอฟ ซี มาหาฉันที่คาเฟ่ แล้วเขาเปิดโทรศัพท์ให้ดูอย่างนี้ ก็เลยมันจะมีสมาชิกข้างบนใช่ไหม พันกว่าพันแปด พันแปด พี่น้องสองหมื่นคนก็อย่าลืมไปซื้อยาดมพี่แอนฟินแลนด์กับมันฟินแห้งแล้ว เรียกแก๊ปนี้ เอฟ ซี มาไหนก็ไม่รู้ผมไลฟ์สดอยู่เดินมาแล้วมาเปิดโทรศัพท์นี่ คนในกลุ่มเป็นพันสองพัน
แต่เบสก็ไม่ได้เข้าแล้วนะเคยเข้าไปอยู่แล้วออก
หรอ
คน คนเยอะ ก็บอกว่าไม่ชอบคนเยอะ
ก็แล้วเข้าไปทำไมมันเยอะนะ
ไม่ตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนั้น
หรอ
ไม่ได้เข้าตอนนี้หนูไม่ได้อยู่
รีบดูนะครับอีกสักหน่อยจะไปแล้วนะครับ
หนูไม่หนูไม่เข้าอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะอะอยู่แบบนี้สบายใจกว่า
เรานี่แล้วนี่ก็ไม่ได้เข้านะถ้าเขา support เรา เข้าไม่เข้าก็ support อยู่เหมือนเดิม
ไม่เข้าอะดีแล้วเวลาเขาพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปเลยนึกออกปะ สมมติว่าเราเข้าใช่ไหมเราลงเพลงอกหักเงี้ยอุ้ยทำไมน้องลงเพลงอกหักอ่ะอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าอะไร ทำไมเราลงไม่ได้วะเงี้ย ไม่เข้าดีกว่า จะได้แบบทำอะไรก็ได้ สบายใจ
เราเป็นคนคิดหลาย เราเป็นคนคิดหลายอ่านคอมเมนต์เราก็คิดไปน้ำคอมเมนต์แล้วนะ
เธอก็คิดเหมือนกันค่ะ
นี่ไม่คิด
อย่าทำเป็นพูดเธอคิดเธอคิดเธอคิดไม่งั้นเธอจะพูดทำไมว่าเนี่ยมีคนคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพูดแบบนี้คนคอมเมนต์คอมเมนต์อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคนไม่คิดก็ต้องไม่คิดเลยเพราะว่าหนึ่งร้อยคอมเมนต์คนคอมเมนต์แบบนั้นแค่สองคน
นี่ไม่ได้คิดอะไรมาก ทำไม
อีกเก้าสิบแปดคนไม่ได้คอมเมนต์แบบนั้นแต่เธอหยิบสองคนนั้นขึ้นมาพูดในไลฟ์แปลว่าเธอเป็นคนไม่คิดเหมือนกัน อย่ามาทำ
ขยายข่าวขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น
ขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น พอกันนั่นแหละ
ขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น ทำเป็นแบบไม่คิด
ชนะซะ
<laughs>
บอต่อสู้นะบอกฉันไม่อยากสู้น้ำเธอ
คิด
ใครบอสู้น้ำเราหรอพี่น้อง
แบบว่าตอนที่คนจิ้นกันเยอะๆใช่ไหมนางก็เป็นห่วงใช่ไหมนางก็ถามว่าหนูโอเคไหมเพราะว่าหนูต้องมีละครมีนู่นมีนี่จะกระทบงานหนูไหมเห็นไหมแปลว่าเธอก็เป็นคนคิด
ไปวิ่ง ก็คิดแล้วนะเขาก็มีหน้าที่กับงานของเราพี่น้อง
เออ
เขาก็มีแต่เขามีหน้าที่กับงานเขาเขาก็เป็นห่วง
กลัวแบบว่าแฟนคลับจะมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะลุกล้ำเหรอ พื้นที่
ใช่ ก็กลัวว่าเออก็กลัวว่าแบบนั่นนี่นู่นไงเพราะเขาก็คือเพิ่นก็มีแฟนคลับเพิ่นอยู่เหลียวหลายเก่าอยู่เหลียวพี่น้องแล้วแฟนคลับใหม่ที่เกิดขึ้น
พื้นที่งานเบสประมาณนั้น
เกิดขึ้นแบบช่วงยาดมน่ะ เอฟ ซี แบบมาหลายแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ บางคนไม่ได้เคยติดตามเขามาก่อนนะ กับเธอก็ไม่เคยติดตามแบบมาเริ่มตามตอนแบบนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย
เราถ่ายคู่กัน
อืม นั่นแหละกลัวมันเป็นแบบนั่นนี่นู่นดรามายานเล่ากระทบงานเล่าของสินะพี่น้อง ก็เป็นห่วงเนาะประหยัดว่า เขาก็เลยช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งที่ไปสิว่าโทรหาเบสหน่อยโทรหาเบสหน่อยคอยแล้วบอกว่า ทำงานนะ เป็นเวลานะไอ้สี่แม่ ก็จะบอกตลอดเด็กก็จะบอกตลอดนี่สินะ
ห่วงทักมาแบบหนู
โอ๊ยตื่นขึ้นมาถ้ามา
หนูซีเรียสหรือเปล่าโกรธอะไรไหมบอกได้เลยนะไม่พอใจอะไรบอกอย่างเงี้ย หนูยังไม่ได้เป็นไร
แล้วเขาเขาคิดน้ำแม่ เขาคิดน้ำอีหลี
สบายมาก
จ้า
เบสชิลค่ะ
สบายมากจ้าคนเยอะก็วิ่งหนีเนาะ
ก็คนเยอะไม่ใช่คนเยอะแล้วแบบ มันเยอะอ่ะ
หนู หนูซิงตาสวด หนูน้อยอาเลเล่ เบ๊มาคนเดียวหรอ
ไม่ค่ะมากับพี่พี่พี่มี่เป็นญาติหนู ตอนแรกก็จะมาคนเดียวแต่นางบอกว่ายังไม่กินข้าวก็เลยชวนด้วย หนูมาคนเดียวได้อยู่แล้วหนูไม่จำเป็นต้องมีคนตามอะไรเยอะแยะ
อันนี้เขาว่าเรา เขาเป็นดาราเขามีคนตามเพื่อความปลอดภัยเขาเป็นบุคคลสำคัญ
หนูไม่ชอบให้คนตาม ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว
มันอันตรายรู้ไหม
อันตรายแหละ โทรศัพท์ก็มี เป็นอะไรก็โทรดิ โทรหาพ่อโทรหาแม่
มันโทรได้ก็ดีตอนน่ะเกิดอะไรขึ้นมันจะได้มีคนแบบ นี้เร็วๆไง
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบไม่รู้ไม่ชอบให้ใครตามมากเลยอ่ะ
ไปไหนไปไหนมาไหนก็ไปแต่คนเดียว
ชอบอยู่
ตลอดเลย
เดินห้างก็เดินคนเดียว
ถ้าไปทำงานอาจจะมีแม่มาด้วยอยู่บางงานแต่ว่า ส่วนมากนะ แม่เก็บหมดเร็วๆจะได้ไป
ไม่มีใครกินแล้วเธอต้องไปแล้วมั้ง
กิน เก็บเหมือน บินมองมองมา
อย่าไปคนเดียว
บอสพูดถูกใช่ไงเราเป็นห่วงคือไปเห็นแบบว่าไปพูดเดียว คืออย่างมือนี่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดพี่เขาไม่ว่างก็จะมาคนเดียวนั่นนี่
ทำไมโตแล้วไปไหนมาไหนคนเดียว
โอ้
ไม่ชอบให้คนตามไม่ชอบให้คนแบบ ตามอ่ะแบบมาด้วยอ่ะ มาแล้วมันอึดอัดไม่รู้จะคุยอะไรด้วย
แต่ผู้ติดตามฉันเขาแบบว่า เขามาแล้วฉันแบบโอเคไง มา enjoy มานั่นนี่มา entertain ฉันไงฉันก็เลยแบบได้
ฉันชอบอยู่คนเดียว
ไปใช้ตะคนเดียวพี่น้องอันตรายมา ส่งนัตตี้มาดูแล โชเฟอร์เขามีโชเฟอร์อยู่แล้วเนาะ
อ๋อมีแต่มีคนขับรถแต่ว่า เวลาไปเที่ยวก็ลงจากรถแล้วไปคนเดียว ที่ไม่ต้องมีคนขับรถเพราะว่ามันหาที่จอดรถยากอ่ะ
วันนี้วันนี้ถ้าเกิดญาติไม่ว่างก็มาคนเดียวก็จะมาหาเพื่อนคนเดียว
เฮ้ยพี่เบียร์แท็ก
อ๋อเหรอ อันนี้คือทำอะไรเรากดแชร์เหรอ
ไม่เคยกดเหรอ
อ๋อรีพายเหรอ
ใช่
เฮ้ยนางรู้จักอันนี้ฉันด้วย
อืมนางแท็กเธอด้วยเธอแชร์ดิ
ทำเลยทำเลย
ไม่ใช่นี่ของฉันเธอของเธอมาดิ
ไม่เป็นไรฉันไม่ค่อยเล่นฉันไม่ค่อยเล่นแอปอันนี้อะไร
ก็แชร์หน่อย
เออเดี๋ยวค่อยไปแชร์พรุ่งนี้
หยิ่งตลอดเลย
จ้าสิจมเป็นอย่าง มักจะจม
ก็หยิ่งอ่ะแท็กไปแล้วก็ไม่แชร์
สั่งยังไง
อ้าว แม่แซมหาย
น้ำมั้งก็กินหมดกินหมดแล้วไง
ไม่ค่ะแยกกันกลับมาก็มาคนละคัน
เดินลง
ลงอะไร เนี่ย
เลิศ ทุกคนโอเคนะครับอุ้ยวินหัวบอก ปักสิบนาทีโอ้พี่น้องสิปักอะไรเอ้าสิบนาที มีใครอยากได้ยาดมบ้างผมให้สิบนาทีผมให้สิบคนพออ่ะ สิบกระปุก โบ โบ๊ทไปไหน โบ๊ทไปไหน
อยู่บ้าน อยู่กับเพื่อนมั้ง
ฝั่งแม่หรือฝั่งฝั่งเธอ
น่าจะไปกับเพื่อนมั้ง
อัน มาปักยาดมไปในสิบนาทีพ่อเที่ยงขึ้นห้องนี้แล้ว มีแต่คนอยากได้ยาดม ก็อยากได้ยาดมเนาะพี่ตื่นคนงามเนาะ
ไม่ปักได้ไหมอ่ะส่วนลดมันลงเยอะมาก
ทำไม
ราคาลงเยอะมาก
ทำไม
ส่วนลดโปรโมชั่น
ปากไปสิบนาทีพ่อ สิบนาทีแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะวันนี้เช้ามีถ่ายรายการเช้า
เจ็ดสิบเอ็ดบาท
ฮะ
ไม่ปักได้ไหมมันสูงเกิน
ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานี่เพราะว่า TikTok จ่ายเราเท่าเดิม TikTok จ่ายเราเท่าเดิมนะ
อะไร อะไรวะเธอสองคน เถียงกันเรื่องอะไร
หมายถึงว่าราคา
นะครับทุกคน
อุ้ยเจอใครคะเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปอย่างเงี้ยต่อใช่ไหม
รู้ได้ไง <laughs> ปัดเลยไม่เข้ามาดูด้วยซ้
อย่างนี้เหรอ ดูเร็วดี ฉันอยากได้ไอ้ที่ผิวทำไง
ำเออเดี๋ยวถามให้
รอบที่ห้า
ถามเลย
รอบที่ห้าจริงอันนี้คือ ขอบคุณนะครับ
ไม่ไปถามคนนี้ดีกว่าวะ ถามพี่เบลดีกว่าวะ
TikTok วันนี้บอกได้ว่าราคาดีมากนะครับ อีกสิบนาทีคุณจะหมดโอกาสในการกดสั่งซื้อยาดมฟินแรง ดมทีไรมีแรงทุกที อย่าพิมพ์ตัวเลขนะครับอย่าพิมพ์ตัวเลขใช่ไหม
เหรอพิมพ์ได้ดิ
ไม่รู้เขาบอก
ติ๊กถูกใน TikTok
ฉันอยากรู้ว่าวิธีการไลฟ์คู่ของเธอที่เธอบอกฉันอะ ไหนๆก็เธอเดี๋ยวฉันแล้วฉันอยากรู้
อ่ะมา
ว่าฉันไม่ได้ผิดพลาด
เธอชวนฉันขึ้นดิเดี๋ยวฉันส่งไป
ทาง เป็นอย่างนะ มา ไหนวะ เดี๋ยวใคร ใคร ผิดคน
ไหนมาดิ
อ่ะ
ด้วย กองไป
ต้องปิดไมค์ก่อนมันจะได้ไม่ไม่ไม่ย้อนนะ เอ้า เบสปิดไมค์
ไม่ทำไมฉันเปิดกล้องไม่ได้อะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ ชิบหาย
ฉันบอกแล้วมันไม่ได้มันไม่มีตารางอะไรให้ให้กดเนี่ยมันไอตัวเนี้ยมัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ให้กด ฉันบอกเธอแล้วไงเธอไม่เชื่อฉัน
ขยายตำแหน่งขยายหนึ่ง ขยายหนึ่งตำแหน่งก่อน
ปึ๊บ
ขยายหนึ่งตำแหน่ง
เอาแล้วอะไรบังเราเนี่ย
นี่ไง
แล้วเธอต้องกดเองไหม
ไม่ใช่
มันติดตะกร้ามั้ง
เธอไปตั้งค่าอะไรไว้
หน้าเดี๋ยวมัน
ไม่เกี่ยวตอนนั้นฉันก็ติดตะกร้าเหมือนกัน คลิกกล้อง การตั้งค่า
อ๋ออันนั้นไม่อัปเดตแอปมั้ง แอปไม่ได้อัปเดต
การตั้งค่า ฉัน
ว่าไรดู
ก็สู้สิทำไมเราต้องท้ออ่ะ
ก็สู้ไปแล้วนะ
เพิ่มเติม
บ่ได้เจ้า
ทำไมอ่ะ
อันบ่ได้
ทำไมอ่ะ
มันต้องอะไรทั้งสองให้บอกเธอแล้ว บอเสือเฮาเจ้าเทือพี่น้อง นั่นล่ะ
แล้วทำไมของฉันทำได้
ทำไมฉันเล่นกับคนนั้นคนนี้ได้มันเราทำไม่ได้จริง
ไม่แต่ทำไมฉันทำได้อ่ะ
เนี่ย ลองกดก่อนมันไม่ได้
เขาบอกว่าน้องเบสลองไลฟ์ของน้องเบสแล้วบอสเข้ามาดู เอาลองปะล่ะ
เอ้ามันก็จะอะไรกันหรอ
เดี๋ยวฉันทำให้ดูว่าทำไมของฉันเป็นสองจอ
ฉันรู้อยู่ว่ากดตัวนี้นี่ฉันรู้แล้วนี่ว่าเธอกดตรงนี้ใช่ไหม
เราไม่เข้าไม่ได้
ใช่ฉันเคยทำอยู่ แบบนี้แต่ว่ามัน เป็นเพราะระบบสั่งการมันอาจจะเก่ามั้ง หรือว่าฉันต้องไลฟ์ด้วยเธอต้องไลฟ์ด้วยพูดกันไป
ทำไมหน้ามันมีรอยเหี่ยว
ใครตัดคลิปอ่ะ แต่จริงเราไม่ได้เหี่ยวนะ
ใช่แต่ดูเหี่ยวมากเลย ดูดิ
แต่ถ้าเกิดไหนถ้าเกิดถ้าเกิดฉันลงเราฉันลงเองนะเธอนะ อะไรอะไรที่ฉันทำเอง
ใช่อ่ะแล้วทำไมไม่ทำเอง
จะไปรู้ได้ไงแต่มันก็
แล้วทำไมไม่ทำเอง
เออ
ให้คนอื่นทำ
แล้วอะไรที่ฉันทำเองนะ
ทำไมไม่ทำเอง
อุ้ยใครทักมา
พี่เบียร์แล้วทำไมไม่ทำเอง
ก็กินข้าวอยู่นี่ อีกเจ็ดนาทีจะไปบายแอบเป็นแอบมันทักษะในการทำ เธอต้องใส่ดูดูดูฉันต้องดูด้านนะที่เนี่ย
ใช่มันต้องไม่เป็นรอยเหี่ยวตรงนี้ป่ะแต่ตรง
มันมันเกินจริงจริงจริงไม่ใช่อย่างนี้
ใช่ไง
อะไรนักที่ทำ
อันนี้โอเค อันนี้ไม่ย่นไม่เหี่ยว แต่อันเนี้ย
แปลกเนาะ
ดูดิมันเป็นรอยแบบ เหมือนหน้าแก่อะ
เดี๋ยวชื่อจริงไม่ได้แก่
เฮ้ย
อืม
จะไม่ได้นอน ดูดิขอบตา
แปลว่า
ลบ ยอกก็ให้บอสดูไว้ไง
ไม่ขอ ดูงานไว้เนาะ
ฟ้องฟ้องบอสเฉย
แรงมาก
ๆบอสจะได้ไปไปบีฟ
วันหน้าทานข้าวบ้านเบสนะคะ บ้านเบสไปทานทานตอนไหนก็ได้มันไปได้แต่ว่าข้างนอกมันก็จะแบบอีก feel หนึ่งไงพี่น้อง ทุกคนอีกห้าทีลงไลน์แล้วนะครับ
ทำไมพูดน้อยจังอ่ะทำไมถึงพูดน้อยอ่ะ
บิน
เมา
เนแซมเดโทษทันบอก จากกองผม
ไม่ได้ปัก ไปเฉย
ก็อันนี้ไงที่เราถามมาไงคู่ไง ใช่ไหม ถามคู่ไง วะปกติดอก
อะไรจะพูดอะไร อ๋อฉันไม่ว่างฉันถ่ายละคร
เออนั่นล่ะ
เพราะฉันเหรอ เพราะฉันถ่ายละครเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าฉันก็ไม่ว่างเหมือนกันฉันก็อยู่อุบล อืม
จริงเหรอ อ้าวแต่ถ้าได้สองคนก็
คนละอันนี้
เออก็ใช่ไง
แต่หนูไม่ว่างไงจ๊ะ
หนูว่างก็ได้ค่ะถ้าเงินเยอะ
หนูไม่เอา
<laughs> หนูว่างหมดค่ะขอให้เงินเยอะๆบอสทำไมไม่ให้ไปล่ะคะ
หนูไม่ว่างเนาะ หนูก็ โอ้ ย้อนกลับไปอีกสามวันแล้วที่โทรตอนโทรเนาะ
หนูทำหมดค่ะถ้าได้เงิน
โอ้บางอย่างไม่ไม่ได้ก็ทำเหมือนเดิมเลย
โอเค เราต้องทำที่เราสบายใจ
หนูต้องหาคิวก่อนเนาะอันดับแรกหนึ่งหนูต้องหาคิว
หนูไม่ว่างแล้วเนี่ยหนูจะถ่ายละครเพิ่มปกติหนูถ่ายสามวันใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะถ่ายห้าวันแล้วเนี่ย เพราะว่ามันต้องถ่ายไปออนไป
อืม
จะไม่ว่างแล้วอ่ะ
ปลอดภัยบ่หนีผู้ใหญ่บ้าน อะไร พี่น้องอีกสามนาทีเด้อ
ก็บิ๊กเรียกหนูว่าหนูก่อนน่ะ หนู อ่ะเมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าหนูอ่ะ
หนูแบบไม่ใช่แบบ
หนูแบบประชดอ่ะแบบหนู
หนูหนูโลก
หนูโลก <laughs> หนูหนูพูดว่าอะไรโลก
อันมันคนละหนูมันคนละหนูกับคนอื่นนะ
เออบางคนละแบบ feeling
มันคนละหนูกับคนอื่นนะ อันนั้นมันหนูคนละอย่างนะ
ค่ะพี่ขอโทษค่ะพี่
อันนั้นมันคนละหนูนะ
ค่ะพี่หนูขอโทษนะคะ
แรกยกมือไหว้บอสตลอดทุกครั้ง
สวัสดีค่ะบอส
แต่ก่อนไม่เห็นไหว้ไหว้เลย
เอาก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ไง
โอ้โหแต่ก่อนไม่เคยไหว้เราเลยแต่ก่อนไม่เคยจะ
แต่ก่อนไม่ไหว้หรอ
ไม่ไหว้สิไหว้
แต่ก่อนฉันทำยังไง
ก็ธรรมดาก็ไฮ
เออเดี๋ยวฉันไหว้ตลอดเลยว่ะ
เฉยๆ ทุกวันนี้ไหว้
สวัสดีค่ะบอส
ไหว้เราตลอดเลยไม่รู้เพราะอะไรงง
ตอนกลับก็ไหว้สวัสดีค่ะบอส ไม่ดีหรอเคารพไงเคารพ
ก็ดีก็ดีก็ดี
เคารพนับถือ
คารวะดีแล้ว
เออ
เดี๋ยวยังเมื่อนดาราเอ้ยตัว อีกสองนาทีก็มีแหงนะครับ
พี่กับหนูไม่ได้หรอกต้องอายุเยอะกว่าปะพี่กับหนู คนที่นั่งได้ทั้งคืนนี่เก่งเนาะ เออฉันมองอยู่ว่าคนที่นั่งกินได้ทั้งคืนนี่เก่ง ฉันอยู่ไม่ได้
ซื้อรถให้โบ๊ทจริงไหมเนี่ย
จริงสิ
ไม่จริง ไม่จริงจะ
อ๋อ ไม่จริงนะอะไรยืมมาเหรอ
ไม่จริงจะจะลงทำไมลงให้คนด่าเหรอ
เออจริงสิซื้อ
ไม่เหตุผลอะไรถึงเหตุผลอะไรถึงจะไม่จริงอ่ะ คำถามแรกคือ
ก็จริงหมดนะ
ไม่เหตุผลอะไรถึงจะไม่จริงเพราะอะไร
คอนเทนต์อย่างเงี้ยเหรอ เขาคิดว่าคอนเทนต์หรือเปล่า พวกเราคอนเทนต์ขนาดนั้นเลยเหรอฉันไม่ค่อยนะ ก็อิงความจริงนะ ฉันขายคอนเทนต์ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ ฉันดูขายคอนเทนต์ขนาดนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้แต่เขาถามมา
ไม่ปะ จริงหมดเลย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมละครเรื่องใหม่นะครับช่องวันวันที่สิบเอ็ดนี้ถึงทุ่มตรงนะครับผมเปิดช่องวันนะครับกับรักนี้อะไรนะ
ตามหารักที่เธอลืม
โอ้ ตามหารักที่เธอลืมนะครับผมกับนางเอกสุดสวยพระเอกสุดหล่อนะครับผม กับเรื่องราวสุด
เข้มข้น
ดราม่า comedy นิดหน่อย แล้วก็
เขาไม่ได้กี่โมง
แล้วก็แอคชั่นแบบอะไรนะบู๊นิดหน่อย ฝากด้วยนะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ เปิดช่องวันหนึ่งทุ่มตรงจริงๆแล้วเปิดหกโมงห้าสิบจะได้ดูแบบว่าก่อนเวลามันจะมันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบพลาด
หนึ่งทุ่มตรงก็ได้ กว่าชื่อดาราจะขึ้นครบไง
อ๋อ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบอส
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ